ถ่ายรูปก่อน
อ๋อถ่ายรูปก่อน
เอาตัวกล้องนี้เลยค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาโปค่ะบอกว่าปรับ
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอายังพร้อมยัง
อย่างใช่ไหมคะถ่ายรูปก่อน
ครับ
อ่ะช่างมัน อ่ะเอาเลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้บอกว่าปรับบทเนาะแล้วแบบว่าแฟนๆคาดหวังว่ามันยังคงเป็นแบบว่าใหม่อาโปรักกันไปวันๆเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังคงเป็น My Pro อยู่ครับ
รักกันไปวันๆเหมือนเดิมไหม
ก็ต้องรอดูแต่รับรองว่า มันเจ๋งกว่าในพล็อตแรกแน่นอนอันนี้เป็นพล็อตที่เข้าใจง่ายและเป็นในยุคแฟชั่นที่เข้าใจง่ายและเชื่อว่าพอมีสินค้าไทยในกลุ่ม SME เนี่ยที่หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยรู้จักสิ่งนี้แต่พอได้เข้ามาอยู่ในเรื่องเนี้ยเชื่อว่าพอมาอยู่กับ My Pro มันจะ เข้าใจง่ายมากขึ้น จะดื่มทุกวันเลย
ความคืบหน้าในส่วนอื่นต่างๆเป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็ตอนนี้อยู่ช่วง pre-production ครับก็กำลังคุยบทแล้วก็วางตัวกันอยู่แล้วก็วาง period วาง timeline ว่าจะถ่ายกันช่วงไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ก็แบบว่าเตรียมตัวด้านใดบ้างกับเรื่องนี้
ก็บทเรื่องนี้จะเป็นบทที่ดูฉลาดมากขึ้น
นี่ spoil แล้วนะ
ต้องรอดูว่ามันจะเป็นบทยังไงเพราะแค่พอฟังก็เฮ้ย โหยเราดูดีมีความรู้อะ เรื่องแรกเลย
หมายถึงว่า ใช่ไหมที่มีความ
หมายถึงเราที่มีความรู้ ส่วนหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่มายหรือใครก็ตามก็จะถูก ปรับบทออกไปว่าเฮ้ยโอเค เขาจะมี character แบบนี้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยต้องรอดูว่าเป็นยังไงรับรองว่ามันเจ๋งแน่นอน
แต่เส้นเรื่องในความรักก็ยังจะเข้มข้นอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมีทุกเรื่องมันต้องมีความรักอยู่แล้ว
แซ่บไหมคะแซ่บไหมคะ
ก็ตามฉบับ Be On Cloud ก็ต้องเต็มที่
เราจะมีแบบเห็นอะไรแปลกใหม่ไหมเพราะว่าจริง Be On Cloud ก็จะมีความแปลกใหม่ ให้เราได้ตื่นเต้นตลอด
มี ก็ส่วนใหญ่จะมีกับตัวพี่ไมค์ล่ะที่โอเคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันนี้เขาจะกลับมา ในรูปแบบ ที่แบบว่า น่าสนใจมากขึ้นเจ๋งขึ้นทุกคนต้องฝากก็ฝากติดตามพี่ใหม่ด้วยตอนนี้เขาก็ตามอายุอานาม เจ็บเข่าไปผ่าเข่าหน่อย
เป็นอัปเดตหน่อย
ไม่แต่เราก็ล้มมาเหมือนกันนะ
เราล้มแต่เรายังไม่ถึงขั้นผ่าไงเพราะด้วยอายุเรายังโอเคเรายังไหวเรายังลุกมาได้แต่พี่ไมค์ก็แบบไม่ได้
อ๋อเพราะ เป็นน้องโป3 ขวบอยู่
ใช่น้องโป3 ขวบเอ้ยดีแต่มีน้องเนยคอยรับไว้
เออ
อัปเดตถึงพี่ไมค์หน่อยค่ะว่าต้องแบบไปผ่าเรามีการพูดคุยหรือยังไงกันบ้างไหม
ก็มีไลน์คุยกันมีเทคคุยกันแล้วบอกว่าแบบเออโชคดีนะแล้วเขาก็ทำหน้ายิ้มมาแล้วแบบขอบคุณครับ ก็ ครับน่ารักเหมือนเดิม ยังดีอยู่ still alive <laughs> พี่ไมค์นะ
แต่ก็หายหน้ากันไป2 เดือนเนาะแฟนๆจะคิดถึง
ใช่คิดถึงแน่นอนเชื่อว่าทุกคนคิดถึงแน่นอนก็เดี๋ยวเขากลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไม่ว่าเขาจะผ่านอะไรมาก็อย่างที่บอกเขาจะกลับมาเท่ขึ้นเจ๋งขึ้น มั่นคงขึ้น
พี่ขอย้อนกลับไป moment Dior หน่อยค่ะตอนนี้มันกลายเป็นความ
ครับ
mass อีกแล้วค่ะการเดินลุยเข้างานตอนนี้สื่อต่างประเทศก็ลงอะไรอย่างเงี้ยจับตายังไง
ครับ ครับ จริงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ๆสื่อที่แบบให้การสนใจพอดีณวันนั้นคนดังเขาไปเยอะไงไม่ว่าจะเป็นจีซูอัญญาเทเลอร์จอยหรือใครก็ตามเงี้ยแล้วก็รถมันเลยติดมากก็พอติดเสร็จปั๊บโหคงไม่ทันละแล้วเข้าไปเราคง ไม่ได้ทำอะไรเลยคงต้องเดินเข้าไปนั่งเดี๋ยวหาที่นั่งไม่เจออีกแล้วก็เลยต้องรีบเดินพอเดินเสร็จปั๊บเราแค่ท่องกับตัวเองว่าเท่นะเราต้องเท่นะเราต้องเท่นะเท่ทั้งที่ตอนนั้นจริงๆคืออยากเข้าห้องน้ำมาก ตื่นเต้นไงตื่นเต้นเดิน
ซึ่งภาพที่มันออกมาก็เท่จริง
<laughs> ก็ไม่แสงเขาดีแต่กล้องเขาแบบหันมาพอดีอ่ะ
แต่ moment ประทับใจคือเดินออกมาหาแฟนๆอีกแบบว่าตากล้อง street ก็เก็บภาพเต็มกันไปหมดเราเก็บทุกกล้องเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่เราก็ถ่ายไว้คือเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วโบไม่ได้ไปโชว์ Dior มานานมากครั้งนี้เป็นการ อีกครั้งหนึ่งที่เป็นที่ก็ไม่ได้ไปนานเลยก็ได้เจอแฟนๆก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนยังแบบยังเฝ้ารอให้การตอบรับ support กำลังใจเงี้ยน่ารักมากก็ชื่นใจถ่ายรูปเก็บมานี่เพิ่งลงไปใน IG และที่มีใน IG อีกอันหนึ่งก็คือแบบได้เจออัญญาเทเลอร์จอย มองอย่างเงี้ย ความสุขมันจะออกจากรูขุมขนเลยครับ
ยังฟินอยู่ทุกวันนี้
ยังฟินอยู่ทุกวันนี้ดูกี่ครั้งก็ยังรู้สึกดี เป็น moment ดีๆร่วมกับการดูแฟนๆด้วยที่แบบโอ้ เขายังน่ารัก
คิดไหมคะว่าแบบเวลาเราทำอะไรแล้วมัน mass ตลอดเลยตอนเนี้ย
อ๋อไม่หรอกครับจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทั่วโลกที่ ให้การ support แล้วก็แบบแชร์กันมาอย่างเงี้ย ครับ
หลายคนก็เชียร์แบบอยากให้ร่วมงานกับหลายๆคน
อยากเหมือนกันอยากเหมือนกันก็เร็วๆนี้ก็จะมีร่วมงานกับ นักแสดงหลายคนเลยที่สำคัญกับน้องเนย
พูดถึงโปรเจกต์น้องเนยหน่อยค่ะแบบว่า
คลิปล่าสุดที่โพสต์ลง ท้ายคลิปที่บอก see you soon นี้คือจะมีไปไหนอีก
อ่า
See you soon
จะกลับไปอีก
หมายถึงปารีสเหรอครับ
สี่สุด ใช่ปารีส
ก็มีแน่นอนแต่กลับไปในแบบไหนหรือยังไงก็ต้องรอดู
ยิ่งใหญ่
ไม่แน่ใจ
ยังไม่ได้
ยิ่งใหญ่สุดตอนนี้คือกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ชาย
โอเคไปอีกโปรเจกต์ค่ะแบบว่าปล่อยคลิปมาเรื่อยๆแล้วกระแสก็ดีแฟนตามรอยเนาะไม่ใช่แค่กรุงเทพแล้วมันไปต่างจังหวัดด้วยมันวางแผนโปรเจกต์นี้ยังไงเล่าให้ฟัง
ก็เป็นการวางแผนโปรเจกต์ว่า ในมุม hidden ต่างๆที่คนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเขาอาจจะรู้ได้ไม่ครบว่าเอ้ยในที่แบบนี้ในเขตพระนครมันมีความสวยงามแบบนี้แล้วเราก็ไปอยุธยาไปที่นั่นไปที่นี่เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่ที่ไปกันประจำอ่ะมันยังมีในมุมนี้อยู่นะมันยังมีในมุมนี้อยู่นะแล้วเราก็ไปหินว่านี่สุขทันทีสุขทันทีไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบนในประเทศไทยทำท่าสุขทันทีแล้วก็แชร์กันลงมา #TATX ApoX Butter Bear แล้วก็แชร์กันมาจะได้มาเจอกันใน Special Event ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีแถลงกับน้องด้วย
ใช่เดี๋ยวมีด้วยแล้วก็มี
Power มีงาน
King Power ด้วยกันด้วยต้องรอติดตามว่าจะออกเป็นไง
แต่ว่าทำงานกับน้องเข้าขาแล้วไปแกล้งเขาจนเข้าขาแล้ว
ตอนนี้คุยกับคนไม่รู้เรื่องละ คุยได้แต่กับเนยเนยเป็นไงเออบอกดีดีดี โปชอบไปแกล้งเนยไงจนเนยแบบทำเงี้ย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
จริงๆแฟนๆประทับใจแบบว่าโพสแบบพีทน้องเนยดูแลน้องเนยดีมากเลยแต่ละที่ที่ไปแบบ
จริงๆแล้วเขาดูแลโป <laughs> ก็มันก็จะมีคลิปที่เป็นแบบว่า โปพาน้องเนยขึ้นบันไดใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องเนยพาโปขึ้นบันไดแทนนะ เออ เกือบล้มหลายรอบดีน้องเนยแบบพี่โป
เกือบล้มหลายรอบคือหมายถึงอาโปหรือ
เกือบล้มหลายรอบใช่
สะดุดอากาศ
พาเนยเดินไง แล้วเนยก็แบบแต่ดูขาเนยไม่ใช่หรอก
character วางไว้แบบเป็นเด็กเท่ากันเลยนะคะ
อายุเท่ากันเราชวนกันซน
เรียกได้ว่า happy เลยเนอะทำงานกับน้องเนย
happy มากเขาเป็นคนที่น่ารักมากอ่ะ ก็คิดว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสุขในชีวิตอ่ะก็ไม่แปลกใจที่หลายคนก็รักเขาใช่
ใครๆก็ตกหลุมรักเขา มาถามหน่อยดูทำไมช่วงนี้คือคุณดู lean จังเลย
เฮ้ยเพื่อบทเรื่องนี้ไง
อ้าว
เราต้องเปลี่ยน character ไปเรื่อยๆ
อ่าฮะแบบลงไปกี่โลคะ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าก็พยายามลดของหวานอยู่แต่โปคู่ของหวานไงมันก็ตัดใจไม่ได้
อ่าฮะ
ทุกมื้อก็ต้องกิน
ที่เราอยากได้แบบอยากได้ออกแบบ วางแผนว่าอยากจะให้รูปร่างออกมาเป็นประมาณไหน
เหลือได้ firm ขึ้น
แปลว่าจะแบบมีการโชว์อะไรอย่างเงี้ยหรือปะ
โหยมันแน่นอนอยู่แล้วโถเอ้ยเล่นมาทั้งทีก็ต้องแบบสวัสดีครับสวัสดีครับห้องน้ำทางไหนครับห้องน้ำทางนู้น
เออ แบบห้องน้ำไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ห้องน้ำมันงงครับ
นี่แสดงว่าแบบกะว่าเน้น body ช่วงบนเพื่อให้แบบ firm สุดๆเลย
ต้องดูก่อนว่าตอนนั้นช่วงไหนได้จะได้ที่สุดบางทีอาจจะเกร็งกล้ามก้น
เออ หรือว่าแบบเราอยากจะได้แบบแขนขาหรือว่าเราจะแบบ six pack มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ต้องรอดูว่าเรื่องชายจะเป็นยังไงบ้าง
เรียกได้ว่าแบบยังไงนะโชว์ทั้งเรื่องหรอหรือว่า
โหยเราก็มันต้องเก็บไปบ้าง
100%ของเรื่องโปรจะโชว์กี่เรื่อง อ่าเออ
ให้พี่มายเขาได้โชว์ความเท่ของเขาบ้าง
อ่าแล้วนี่ก็แปลว่าคุณก็จะเตรียมฟิตกับพี่มายพร้อมๆกันเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วช่วงนี้เขาเลยแอบไปผ่าเขาก่อนเพื่อกลับมาได้ฟิตพร้อมๆกัน
เรียกได้ว่าถ้าเสร็จกลับมาคราวนี้แบบน่าจะเริ่ม run โปรเจกต์ได้อย่างเป็นทางการเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่จะเริ่มรันแล้วต้นปีหน้า เราก็ได้ดูสิ้นปีแน่นอน
เรียกได้ว่าแฟนๆอดใจรออีกนิดนึงเนาะ
ใช่แต่ว่ากลางปีโปมีโปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์หนังที่แอบซุ่มไปถ่ายมาตอนที่บอกว่ามีหนวดแล้วลืมซื้อที่โกนหนวด นั่นแหละ
เรียกได้ว่าก็คือกลางปีหน้าคืออโปจะแบบว่ายิงยาว
ยิงยาวเลย
งั้นก่อนที่ไปถึงปีหน้าปลายปีนี้เตรียมข่าวมีอะไรไหม
ปลายปีนี้อ่ะที่ใกล้ที่สุดก็คือ นี่เลย เขาดาวร่วมกันสิ้นปีแต่ก่อนหน้าที่ถึงเขาดาวเนี่ยโบก็จะมีงานงานหนึ่งที่ต่างประเทศต้องรอดูว่า งานนั้นจะเป็นยังไงคืออะไรต้องรอติดตามนะ
เรียกได้ว่าให้แฟนๆเราติดตามได้เลยเนาะค่ะ
ครับ
โอเคงั้นให้โปรฝากงานทางงานนี้แล้วก็ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็นี่เลยฝาก Intercommerce Live Expo 2024 ซึ่งก็จะจบแล้วครับผมทีนี้เป็นของกระทรวงพาณิชย์และที่สำคัญคือร่วมกับซีรีส์เรื่องชายด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น SME ในกลุ่มย่อยเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่อยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ เต็มที่ครับใครมีอะไรดีหรือว่าใครอยากโชว์อะไรในกลุ่มผู้ค้าย่อยเนี่ยสามารถโชว์แล้วก็บอกต่อกันได้ให้คนมาซื้อเยอะจะได้แบบเป็นการเติบโตของประเทศไทยมากขึ้น
โปรอีกนิดนึงค่ะบอกว่าเพิ่งได้แมนส่งเพิ่งได้รางวัลกำกับศิลป์สุพรรณหงส์แสดงความดีใจหน่อย้
โอ
กำกับศิลป์ยอดเยี่ยมกำกับศิลป์
กำกับ ยอดเยี่ยมกำกับและงานศิลป์
กำกับศิลป์
กำกับศิลป์
กำกับงานศิลป์แบงค์
โอเค โอเคก็ โอ้กำกับศิลป์ยอดเยี่ยมของแมนสวงสุพรรณหงส์ก็ดีใจมากๆครับที่ทีมงานเขาได้รางวัลเนี่ยเพราะว่าเขาก็ตั้งใจมากโดยเฉพาะพี่นักรบเนี่ยคือพี่นักรบเป็น artist collage ที่โปชอบมานานแล้วแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้ร่วมงานกันแล้ววันนี้มันเขามีรางวัลที่การันตีว่า งานเขาเจ๋งจริงๆด้วยแล้วก็ดีใจกับทุกๆฝ่ายก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุพรรณหงส์หรือแม้แต่แฟนๆที่ support หนังเรื่องแมนสวงมาตลอดขอบคุณมากๆครับ
อาโปขออีกนิดนึงค่ะโปรเจกต์อื่นๆในค่ายที่อาโปมีส่วนร่วมตอนนี้เป็นอะไรบ้างคะ
ก็เป็น ซีรีส์ Girl Love ที่จะไปช่วยในแง่ของบทด้วย แล้วก็ใน acting บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นไงเพราะว่าน้องๆเขาหรือแม้แต่พี่กระแตหรือพี่โยเกิร์ตเนี่ยเขาก็มีบุคลิกที่น่าสนใจอยู่แล้วเชื่อว่าต้องเป็นที่รักของทุกคนแน่ๆครับ
ได้เป็น directing photo shoot ให้กับโฟมินิด้วย
อ๋อใช่
บทบาทของ
มี photoshoot เฮ้ยตามเยอะเหมือนกันนะ โอเค <laughs> ก็ photoshoot ครับ อันนั้นดีใจที่มีโอกาสได้เป็นผู้กำกับภาพครั้งแรก เป็นสิ่งที่โปแบบว่าโอ้วิ่งหนีมาทั้งชีวิตเลยว่าแบบโอ้คนถ่ายรูปเยอะแล้วอะโปไม่อยากแบบถ่ายภาพแต่พอวันหนึ่งโอเคมันบังเอิญว่าโปไม่มีวิชาเรียนตอนนั้นมันเหมือนมันขัดถึงตัวโปเลยไปลงเรียนถ่ายภาพ ก็เลยเนี่ยก็เลยได้ใช้ skill นั้นมานี้ว่าโอเคในมุมภาพของโป ในมุมการกำกับการสื่อสารอารมณ์เนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ ในการประมูลครั้งนี้ ในวันที่ 12 ตุลาครับผมในงาน 4 Minutes ครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ อินเสิร์ตก่อนนะ
insert เดี๋ยวเก็บ insert นะคะ